วันนี้แม่จะพาไปดูกิจกรรมที่น้องชื่นใจทำใน1วันนะคะ เริ่มต้นด้วยทานข้าวเช้าต่อด้วยนมตราหมี1กล่อง
อร่อย
แล้วก็อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะ อ่านไปกินนมไปเพลินเพลิน อ๋อ ลืมบอกไปเลยค่ะ ว่าน้องชื่นใจนะคะ เป็นเด็กที่กินนมวันละ 4-5 กล่องต่อวัน แม่เลยเลือกนมตราหมีสุดนี้คือลูกชอบมาก อ่ะ เอาไปอีก1กล่อง เขาเพิ่ม DHA แล้วก็โอเมก้า 3-3 เท่าเลยค่ะ สารอาหารแน่นๆ เน้นๆ ไปเลยจ้า ที่สำคัญคือราคาคือคุ้มมากๆๆๆๆเมื่อเทียบกับสารอาหารที่ได้รับนะคะ ถ้าลูกจะกินวันละ10กล่องแม่ก็ไหวนะ เห็นเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าเธอแข็งแรงมาก ชอบกีฬาที่ใช้กำลังเยอะสุดๆ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ไม่ใช่ลูกเหนื่อยนะคะ แม่นี่แหละค่ะเหนื่อย บายบายกลับบ้านแล้วค่ะ